ดีแล้ว ต่อไป สิ่งที่ ควรศึกษาก็คือสันทิฏฐิโก สันทิฏฐิโกเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อันนี้ โยมแม่โยมพ่อเฮาเป็นสิ่งที่เฮามาปฏิบัติ ศึกษาแล้ว พึงปฏิบัติ พึงเห็นได้โดยตนเองเป็นหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้สำหรับญาติโยมพ่อแม่พี่น้องถ้าเฮา ปฏิบัติได้และให้ผลได้บ่จำกัดกาลคือการเฮ็ดบุญ คือการเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล เฮาเฮ็ดตอนใด ตอนใดก็ได้ตอนนั้น เฮาเฮ็ดเวลาใดก็ได้เวลานั้นอากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้
อย่าเป่าได้อัน
ปฏิบัติได้และให้ผลได้บ่จำกัด บ่จำกัดกาล บ่จำกัดเวลาบ่จำกัดเวลา เฮาเฮ็ดมื้อนี้ก็ได้มื้อนี้เฮ็ดมื้ออื่นก็ได้มื้ออื่นเฮ็ดมื้อแลงก็ได้มื้อแลง นี่อากาลิโกเอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านทั้งหลาย ให้เข้ามาเบิ่งโดยตนเอง ให้เข้ามาเบิ่งโดยตนเอง บ่ต้อง เมื่อ โยมพ่อโยมแม่มาประพฤติปฏิบัติแล้ว มาประพฤติปฏิบัติแล้ว เป็นสิ่งที่ควรบอกกล่าว บอกกล่าวกับผู้อื่นบอกกล่าวกับผู้อื่นว่าเฮาไปเฮ็ดบุญเฮาไปประพฤติปฏิบัติธรรม ไปประพฤติปฏิบัติธรรม ทำให้จิตใจ สงบเยือกเย็นทำให้จิตใจสงบเยือกเย็นมีความสบายกายสบายใจเกิดบุญ สิ่งเหล่านั้นสิ่งเหล่านี้ คือควรน้อม คือควรกล่าวกับผู้อื่น ว่าให้มาเบิ่งโดยตนเอง มาเฮ็ดด้วยตนเอง มาปฏิบัติด้วยตนเอง ข้อต่อไปก็คือโอปนยิโก โอปนยิโกเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ก็คือหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า สิ่งเหล่านี้เราควรน้อมเข้ามา ควรน้อมเข้ามาใส่ ตัวเจ้าของ คุณพระรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณพระสงฆ์ คือควรระลึกถึง ควรน้อมเข้าสู่จิตสู่ใจ ควรน้อมเข้าสู่จิตสู่ใจ ให้จิตใจเบิกบานแจ่มใส ให้จิตใจเบิกบานแจ่มใส นี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ข้อต่อไปปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ ปัจจตัง เป็นสิ่งที่ ท่านทั้งหลายเมื่อ ตั้งแต่เริ่มแรกเมื่อได้ศึกษาแล้ว ได้ปฏิบัติแล้ว ควรกล่าวบอกกับผู้อื่นแล้ว สิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวแล้ว ในข้อสุดท้ายเขาบอกว่า ผู้ เป็นสิ่งที่รู้ ก็รู้ได้เฉพาะตน เป็นสิ่งที่รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน บ่มีผู้ใดบอกบ่มีผู้ใดกล่าวคือพระพุทธองค์ก็คือกัน ปฏิบัติด้วยตนเองปฏิบัติด้วยตนเองประพฤติธรรมด้วยตนเองแสวงหาสิ่งที่สงบด้วยตนเองจนได้บรรลุธรรม บำเพ็ญเพียร6 ปีจนได้บรรลุธรรม เป็นผู้รู้เป็นผู้ตื่นเป็นผู้เบิกบาน ผู้ได้เฉพาะตน อันนี้เป็นหลักคำสอน ทางพระพุทธศาสนา